เจริญพร เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนผู้ติดตาม ลาวประตูชัยชุดยามมื้อเช้าเนาะลาวเช้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังได้ มื้อเช้านี่ ใครแน่บ่ ได้สามลาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดินดีอยู่ดิลาว ชุดนี่ เดินดีตลอด มื้อเช้านี่ก็ลาวประตูชัยก็ได้รูดอยู่ แต่เขารูดหาอยู่พี่น้อง ไม่ได้เทิงสองตัวว่าแม่นแต่รูดหาตัวนี้รูด รูดหารูดหก ติดสองรายการพี่น้อง ได้ศูนย์ห้า ได้เก้าหก ได้สองรายการตัวนี้โอ้บ่แม่นนี่ลืมเบิ่งแม่ เราประตูใส่ได้เขาสองรายการเด้อพี่น้องเด้อเขาเทิง ล่างเทิงบน ติดสองรูดพี่น้องเราประตูใส่ ได้ศูนย์ห้าได้เก้าหก รูดห้ารูดหก เข้าสองรูดพี่น้อง ลาวสันติภาพนี่ เพิ่นรับและเพิ่นว่าเขามาคือหมู่ ไปเข้า ตัวสำรองพี่น้องเอ้ยไปเข้า เก้าเจ็ดพุ่นไปเข้า ไปเข้าเจ็ดมันเข้ากะอยู่หลักร้อยคือเก่าก็บ่ซ้ำบ่เข้าแล้วพี่น้อง มาเข้าตัว ตัวธรรมดามาเข้าบ่เข้าบ่เข้าหลุดหมด ของ สันติภาพลาวประชาชนลาว มี รูดสามรูดแปด เขารูดสามพี่น้อง เขารูดสามเด้อนี่เด้อนี่เขารูดสาม เขาที่เกตสาม เขาอยู่ที่บนเกตสาม สามรูดแปดลาวเอ็กซ์ตานี่กะ รูด ศูนย์รูดห้ารูดพี่น้องแต่มาเข้าตัวจอเด้อพี่น้องเด้อ มาเข้าตัวจอ กับตัวสำรองมาเข้าตัวสำรอง มาเข้าตัวสำรอง เก้าละพี่น้อง มาเข้าเก้าตัวสำรองแต่ว่ามาเข้าจอ สามเก้าเป็นเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าผ่านสามลาวเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านสามลาวได้สี่ ผ่านสามลาวได้สี่ลูด ถือว่าผ่านไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามเป็นจังใด ไปโศกมันเนี่ยบอกผู้ใดเบิ่งอยู่กะ บอกปู่มาในเด้อว่าเป็นจังได ส่งข่าวปู่แน่ปู่อยาก รู้จักว่าเป็นจังไดมาจังไดอยากมีรู้จักก็อยากมีกำลังใจแม่พี่น้อง สิบ่ได้ท้อถอยสิได้สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจปู่มาแน่ ถึงแม้นว่าสิมีคนเบิ่งหน่อยก็ ยังสู้อยู่นั่นน่ะถ้ามีผู้เบิ่งอยู่ ถ้าหมดคนเบิ่งล่ะหมด ผู้เขาติดตามล่ะจังสิเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ รายการนี้ยังสิจัดต่อไปอยู่ คือลาวประตูชัยวันที่ สามกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะคือจับ มา เอาทบทวนก่อนห้าหกลาวประตูชัยหกแปดสี่หนึ่ง สามสี่หกห้า เข้าทั้งหกทั้งห้าพี่น้องรูด สามห้าหก สามโต ลาวสันติภาพหกสาม สามสี่ เก้าเจ็ด สี่เจ็ด วิ่งหกสามกลมเด่นหกสาม ล่องเก้าเจ็ดลุดพี่น้อง ประชาชนลาว จับคู่สามแปดแปดสี่เก้าสาม เจ็ดหาวิ่งสามแปด สามตัว เก้าสามแปด เข้าสามพี่น้อง เข้ารูดสาม ลาวเอกตาศูนย์ห้า ห้าสี่ เก้าศูนย์สามเก้า วิ่งศูนย์ห้ากลมเด่นศูนย์ห้า สามตัวกับเก้าศูนย์ห้า เข้าตัวจอพี่น้อง เข้าตัวจอคือเก้าสาม ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ สามเล่าสามรายการผ่านสี่รายการผ่านสาม เอามือนี้วันของวันที่สี่มื้ออื่นเสาร์เด้อพี่น้องเด้อสิเป็นตัวใดก็มาเบิ่งมาเชียร์กันมาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัย เริ่มแรกคือของเขาละลาวประตูชัย เขาได้สอง มื้อเช้านี่เขาได้สองอย่าง ได้สองลูดพี่น้องบนล่าง จับคู่ให้เขา ลาวประตูชัย จับคู่ หนึ่งหก หนึ่งหก หกห้า หกห้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง วิ่ง วิ่ง หนึ่งหก หนึ่งหกวิ่ง สามตัวศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหกสามตัว สามตัวศูนย์หนึ่งหกวิ่ง หนึ่งหก กลมเด่นกลมเน้น หนึ่งหก ร่อง ศูนย์หนึ่ง ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพจับคู่ ห้าเก้า ห้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สี่เก้า สี่เก้า สี่เก้าห้าแปด ห้าแปด วิ่ง วิ่ง ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่งสามตัว สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้าสามตัว เปลี่ยนทางกันนะ ลายบ่ดีแล้วพี่น้องสีบ่หมดสีหมดแล้ว วิ่งหาเก้า กลุ่มเด่นเน้นหาเก้า ล่องสี่เก้า ประชาชนลาว ประชาชน ชนลาว ลาว ประชาชนลาว จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า สามสี่ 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 หกแปดแปดหก แปดหก เก้าหก เก้าหก วิ่ง วิ่ง สี่ห้า สามตัว เก้าสี่ห้า เก้า สี่ห้า วิ่งสี่กับห้า กลมเด่นสี่ห้า รอง แปดหก ลาวเอ็กต้า เอ็กต้า ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้าจับคู่ สองหก ห้าหก ห้าหก หกสาม หกสาม หนึ่งหก หนึ่งหก วิ่ง วิ่ง สองหก สามตัว สามสองหก สาม สองหก วิ่งสองหก เน้นเด่นสองหก ร่องหกสาม โอ้เต็มหน้า จอเลยทีนี้พี่น้อง เขียนตัวใหญ่เกินบ่กว้างเกินการะยะบ่ถึงนะพี่น้อง เขียนตัวน้อยๆก็ได้ดอกเอาชื่อนี่ปู่ขุนนี่ เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ไปในทางที่ดีอยู่เนาะ ลาว สุดลาวประตูชัยนี่ เดินดีสู่มืออยู่พี่น้องไปได้อยู่ นะ ทาง จับใจให้มันได้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามันตันทางหนึ่งเฮาก็ไปทางหนึ่ง เปิดหาทางใหม่ หาอะไรหาเบิ่งหม่องใหม่ หม่องมันตันมัน อันเฮาก็บ่เข้าไปพี่น้องเฮาไปหม่องมันเปิดมัน นั่นเนาะพี่น้องนะเอา ลาวประตูชัย วันที่สี่ กันยาได้อพี่น้องเด้อสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวประตูชัยก็จับคู่ให้หนึ่งหก หกห้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งวิ่ง หนึ่งหก สามตัวศูนย์หนึ่งหก กลมเด่นหนึ่งหก ล่องศูนย์หนึ่ง ลาวสันติภาพห้าเก้า เก้าเจ็ด สี่เก้าห้าแปดวิ่งห้าเก้า กลมเด่นเน้นห้าเก้าล่องสี่เก้า สามตัวสี่ห้าเก้า ประชาชนลาวสี่ห้า สามห้า แปดหก เก้าหกวิ่ง สี่ห้ากลมเด่นสี่ห้า ล่อง แปดหก สามตัวเก้าสี่ห้าลาวเอกตา สองหกห้าหก หกสามหนึ่งหก วิ่ง สองหกกลมเด่นสองหกล่อง หกสาม สามตัวสอสามสองหก เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคู่ใดมักกะจัดคู่ใดขัดกะผ่าน คือว่า เดี๋ยวนี้ มื้อนี้ ได้สามแม่นบ่วันที่สามมื้ออื่นวันที่สี่อาจสิได้สี่หรือเจ็ดหรือแปดเพิ่นก็บ่จักพี่น้องเด้อ ก็เพื่อความมั่นความมั่นใจของปู่ก็ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ละพี่น้อง ว่ามาทุกรอบเลยพี่น้องเด้อ จัดเทิงรูด เทิงจอเด้อพี่น้องเด้อ เอาทุกรอบให้ได้ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนโศกโศกมันมันเฮงเฮงรวยๆกัน คุณพระคุ้มครองพ้อกัน ไม่สุดต่อไป